ครับผมตอนนี้ผมก็จะพามา test ปั๊มมากีต้านะครับเป็นปั๊มเปลือยส่งขึ้นแท้งบนดาดฟ้านะครับ ปั๊มประเภทนี้เขาจะเอาสายลูกลอยไฟฟ้านะครับผมตัดกระแสไฟที่อยู่ด้านบนนะครับจะไม่มี auto switch ที่อยู่ด้านข้างนะครับผมจะไม่มีนะครับเขาเรียกว่าปั๊มเปลือย หรืออีก แบบหนึ่งเขาก็เรียกปั๊มส่งขึ้นแท้งบนดาดฟ้านะครับอาศัยลูกลอยไฟฟ้าตัด วันนี้นะครับ คุณลูกค้าท่านยกมาท่านบอกว่าอาจารย์ปั๊มไม่แรงเลยนะครับอาจารย์ ไม่แรงเท่าที่ควร ผมก็ลองเอามาเช็คดูให้คุณลูกค้าท่านยกมาตอนนี้ผม test น้ำอยู่ อันนี้ทางน้ำเข้า ตรงนี้ทางน้ำออกนะครับผมอันนี้คือทางน้ำออกนะครับอันนี้คือทางน้ำเข้า หันหน้าเข้าลักษณะนี้เข้าจะอยู่ซ้ายมือออกจะอยู่ขวามือนะครับถ้าหากหันหน้าเข้าหาปั๊มกันในลักษณะนี้ นะครับ แล้วผมมา test น้ำดูนะครับผมเนี่ย แต่คุณลูกค้าท่านไปพันมอเตอร์มานะครับผมพันมอเตอร์มาเองนะเพราะว่าปรีชาไม่ได้พันมอเตอร์ ก็ดูกระแสน้ำออกก็ ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าหากไม่แรงลักษณะจริงๆมันต้องออกแรงกว่านี้นะครับผม มันจะต้องออกพุ่งฟูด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 แรงกว่านี้นะครับเพราะเป็นปั๊มมากีต้ายังไงจะต้องแรง แต่นี้ไม่แรงเท่าที่ควร เป็นที่อะไรสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดีครับมาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาเช่นเคยด้วยครับผม วันนี้เราก็จะมาเบิ่งในเรื่องสาระดีๆตามที่ผมเกริ่นในตอนแรกนะครับเกริ่นในว่า เทสปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำมากีต้านะครับตัวนี้เป็นปั๊มมากีต้าเป็นปั๊มเปลือยนะครับส่งขึ้นแทงบนดาดฟ้านะครับผม หน้าที่ของเขาตัวนี้ก็จะดูดน้ำจากประปาหรือดูดน้ำจากถังพักน้ำนะครับหรือดูดจากบ่อใต้พื้น จะส่งขึ้นแทงบนดาดฟ้านะครับส่วนตัวนี้เขาจะอาศัยลูกลอยไฟฟ้าที่ตัดกระแสไฟอยู่ด้านบนนะครับเขาจะไม่มีตัว pressure switch จะไม่มี auto นะตรงจุดนี้นะครับเขาต้องอาศัยลูกลอยไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับส่งขึ้นแทง แต่ถ้าหากไม่มีในเรื่องลูกลอยไฟฟ้า เราไปใช้ตามบ้านเราเนี่ยโดยปิดน้ำเนี่ยปั๊มจะไหม้มันจะผิดประเภทนะครับแต่ถ้าหากเราไปอัดเข้าถัง pressure นะครับอัดเข้าถัง pressure มันจะมีถังอยู่ใบหนึ่งแล้วก็ยังมีเกวัดมี pressure มีเกแล้วปั๊มตัวนี้อัดเข้าไปอันนั้นได้นะครับแต่เราจะไปตรงใช้ตรงเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะมันปิดน้ำไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวโต้นะครับ วันนี้ผมก็พา test ดูแล้วว่า ปั๊มมันไม่มีกำลัง จริงๆปั๊มมากีต้าเนี่ยกำลังเขาก็จะดี เขาจะดีมากๆครับผม ดังนั้นสาเหตุปั๊มไม่มีกำลัง สาเหตุในเรื่อง การที่ดูดน้ำแล้วน้ำขึ้นเบามาจากอะไร ผมก็จะพาไปตรวจเช็คตรวจสอบกันดูนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านถามว่าอาจารย์ แล้วปั๊มเนี่ยมันไม่มีกำลังเนี่ยมันไม่มีการส่งน้ำหรือส่งน้ำเบาเนี่ยสาเหตุพวกนี้จะมาแบบคล้ายๆกันหมดไหม เบื้องต้น หรือรวมๆเนี่ยปั๊มเนี่ยดูดน้ำไม่ขึ้นกำลังไม่ดีกำลังตกกำลังแผ่ว สาเหตุก็จะมาจากควบคู่คล้ายๆกันหมดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปั๊มเปลือยนะครับ อาจารย์ก็จะมาเน้น ฝาหน้ากับใบพัด เนื่องจากอะไร เนื่องจากเขาไม่มี pressure นะครับไม่มีตัว auto นะครับไม่มีระบบ auto ว่างั้นเถอะไม่มีตัว pressure switch ไม่มีตัว air charger นะครับ เราก็จะต้องมองประเด็นนี้ประเด็นหลักเลย 1 ฝาหน้า 2 ใบพัดนะครับ เอ้าอาจารย์รู้ได้ไงว่ากำลังน้ำมันไม่ดีกำลังนี้มันไม่ดีแค่เราปลายมืออุด ถ้าเกิดปลายนิ้วเราไปอุดปุ๊บ อุดตรงปลายท่อที่น้ำออกนะอุดอยู่เนี่ยแสดงว่ากำลังปั๊มไม่ดีนะครับ แต่ถ้าหากเวลาเราจะอุดมันดันปลายนิ้วเราดันแรงๆน้ำดันแรงๆอันนั้นเขาเรียกว่าปั๊มกำลังดี ฝาหน้าเขาฟิต นะครับ ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลมหรือสี่เหลี่ยม มันจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์ ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลม เราปลายมือปลายนิ้วเนี่ย ตัวทีกับปลายนิ้วเนี่ยอุด แต่ถ้าเกิดเป็นแรงดันสู้ปลายนิ้ว น้ำแรงอะไรแรง อันนี้ถือว่าดี แต่ถ้าเกิดเราปลายนิ้ว ปลายนิ้วของเราเนี่ยอุดตรงท่อทางน้ำออก ถ้าเป็นรุ่นถังกลมนะ อุด อยู่เฉยเลย อุดแล้วไม่มีกำลังดันไม่มีกำลังอะไรออกมาเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นถังกลมเนี่ยมันมี2-3ขยักที่เราต้องดูกันหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นถังกลมนะ จะต้องดูฝาหน้ากับใบพัดว่ามันมีการสึกหรอไหมนะครับ 2เราต้องมาดูตัว pressure switch ของเรา ค่าตัด on off มันเท่ากันกับตัวเดิมไหมถ้าหากเราเปลี่ยนอะไรตัวนั้น ถ้าหากยังไม่เคยเปลี่ยนไม่มีอะไร เราก็มาดูตัว Air Charger นะครับ ขยักนี้ก็คือตัวสำคัญเลย ฝาหน้ากับใบพัดแล้วก็ตัว Air Charger 2อย่างนี้นะครับ ส่วนตัว Pressure Switch อันนี้ถ้าเป็นรุ่นถังกลมเนี่ย อันนี้ไว้ที่หลังเลย เพราะ Pressure Switch จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ดังนั้นรุ่นสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมปั๊มไม่มีกำลัง ก็มามองแบบเดียวกันกับปั๊มเปลือยตัวนี้แหละ มองในลักษณะเดียวกันนะครับ ยกเว้นรุ่นถังกลม ปั๊มรุ่นถังกลมเนี่ยมันจะต้องมี <laughs> 2-3 ขยักที่อาจารย์จะต้องบอก 1 ฝาหน้ากับใบพัดนะ 2 ก็จะมี Air Charger 3 Pressure Switch นะครับ อันนี้อาจารย์จะต้องขยายความนะครับ ไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดเยอะ อะไรก็พูดแต่บอกว่า อาจารย์พูดเยอะเกิน อาจารย์พูดเยอะเกินอะไรประมาณนี้แบบ อาจารย์จะต้องขยายให้มีความเข้าใจนะครับ ผมว่า ตัวนี้ แล้วก็ตัวนู้นตัวนี้จะต้องวนมาอีกรอบหนึ่งการอธิบายของอาจารย์นะครับ ดูแล้วก็จะยาวนิดนึงแต่ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจนะครับเพราะว่าผมจะเน้นวนเน้นย้ำให้นะครับ มาตอนนี้เรามาดูกัน ว่าทำไมตัวนี้กำลังไม่ดีกำลังตกกำลังแผ่วเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้เราเช็คง่ายๆนะขั้นตอนไม่เยอะนี่เปิดมา ครับเปิดมาน็อต3ตัว กำลังไม่ดีครับผมแต่ตัวนี้คุณลูกค้าท่านไปพันมอเตอร์มาแล้วนะ มอเตอร์ของคุณลูกค้าไม่ดีแล้วท่านก็ไปพันมา แต่ผมก็ไม่ทราบว่าแกพันที่ไหนนะส่วนของอาจารย์ไม่ได้พันนะครับผมไม่ได้รับตรงจุดนี้นะครับ เปิดมา ถามว่ากำลังไม่ดีเลยตัวนี้กำลังแผ่วมาก กำลังตกนะครับไม่ดีเท่าที่ควร อัดขึ้นท่อเล็กๆมันจะลำบากส่งขึ้น4ชั้น5ชั้นนิดไม่น่าจะได้ นี่ครับผม ใบพัดโอเค ฟันเฟิร์นยังอยู่ครบอยู่ <laughs> ฟันอยู่ครบริมด้านบนโอเคไม่ห่าง ถือว่าใช้ได้ แล้วเป็นที่อะไรกันล่ะทีนี้ งั้นนะทีเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่าเป็นที่อะไร ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับผมแรงอัดแรงเหวี่ยงแรงฟิตใบพัด ฟันยังดีอยู่อะไรยังดีๆไม่มีก่อน ไม่มีสึกหรอตรงจุดนี้ ปั๊มตัวนี้หลายปีแล้วนะครับผมหลายปีมาก อ้าวแล้วจะอยู่ที่ไหนล่ะอาจารย์ โอ้โหเจอแล้ว พอมาดูฝาหน้าก็รู้เลยเจอแล้ว นะครับผม นี่ มันต้องมีจุดนะครับผม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์นี่ ฝาหน้ารอย ท่าทางน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่คุณลูกค้าท่านไปแต่งมา แอนเนี่ยรอยแอนรอยแต่งรอยเว้าเข้าไป อย่างเงี้ย แบบนี้ไม่ดีครับผมอย่างนี้ไม่ดีนะครับรอยแต่งรอยเว้าเข้าไปแบบนี้ไม่ดีนะครับผมเพราะ กำลังเขาจะไม่ฟิตเท่าที่ควรใช่ไหม แอนอยู่เงี้ยโอ้ยไม่ได้นะครับผมเสียหมดเลย นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปแต่งนะครับผมคุณลูกค้าหรือ FC ทุกท่านห้ามแต่งฝาหน้าห้ามแต่งเด็ดขาดนะครับผมถ้าเกิดแต่งไปปุ๊บเนี่ย แรงอัดเขาจะไม่ฟิตมันจะห่างนะครับมันจะห่างจากใบพัดมากๆเลยนี่ มันจะห่างจากตัวนี้เพราะเขาจะไม่แนบสนิทนะครับผม จะไปเข้าใจนะครับว่าแต่งฝาหน้าแล้วจะจบ นะครับไม่ใช่นะครับผมเพราะแต่งฝาหน้าแล้วจะมีปัญหาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากเราแต่งแบบนี้แล้วเราก็ต้องจำใจและจำยอมใช้แบบนี้แต่เราก็ต้องใช้แบบ ตึกต่ำๆนะครับผมก็ประมาณชั้นหรือ2ชั้นเราก็จะใช้แล้วดันขึ้นมาได้นะครับผมแต่ถ้าหากจะไป4ชั้น5ชั้น ตัวนี้ดันไม่ถึงกำลังตกกำลังแผ่วมากเพราะ ฝาหน้ามีการแต่งไปแล้วแต่งฝาหน้าตรงนี้ห้ามแต่งนะครับ FC หรือคุณลูกค้าห้ามแต่งนะครับผมห้ามเด็ดขาดฝาหน้านี้อย่าไปแตะเชียวถ้าเกิดแตะปุ๊บมีปัญหาอ้าว มันไม่ได้สิครับอาจารย์ว่าเราเวลาเราเข้าใบพัดไปแล้ว มันติด แล้วเราก็ต้องแต่ง อันนี้ต้นเหตุไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฝาหน้านะครับไม่เกี่ยวเรื่องฝาหน้าเลย มันเกี่ยวกับเรื่องการที่เราเข้าใบพัดนะครับ การเข้าใบพัดเนี่ยถ้าหากเราเข้าไม่สนิทนะครับ ถ้าหากเราเข้าไม่สนิทเนี่ย มันจะมาติดกับฝาหน้า พอติดกับฝาหน้าปุ๊บพอเราประกอบฝาหน้าเข้าไปปุ๊บ ประกอบเข้าไปใช่ไหมแล้วมอเตอร์ไม่หมุน เราก็ไปคิดว่าฝาหน้ามันมีปัญหา นะครับ อันนี้เข้าใจผิดเข้าใจผิดเลย อย่าไปคิดว่าฝาหน้า ต้องมองที่ใบพัดอย่างเดียว เพราะใบพัดเป็นขั้นบันไดออกมา ห้ามเป็นขั้นบันไดออกมาเป็นเด็ดขาดนะครับ ผมถ้าเกิดเป็นขั้นบันไดออกมาปุ๊บอย่างนี้ มันจะมาชนกับฝาหน้านะครับ ดังนั้น เราจะต้องแต่งตัวนี้ แต่งด้วยวิธีไหนครับอาจารย์ เราต้องตอกตัวนี้เข้าไปอีก ตอกให้มันขยับเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุน ตอกให้เข้าไปแล้วก็หมุน แล้วก็ค่อยลูบอยู่ด้านบน นี่ ลูบอย่างนี้ ให้เสมอลูบอย่างนี้ให้เสมอลูบอย่างนี้ให้เสมอ ลูบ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 อย่างเงี้ยนะครับผมลูบเนี่ยให้เสมอ เสมอเสร็จปุ๊บ น้ำได้ <laughs> ลูบปุ๊บนะครับ ผมก็จะมา ปิดฝาหน้าได้ตามปกติเองนะครับ อันนี้เข้าใจแล้วนะครับผม ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลม เราจะต้องตรวจเช็คหนึ่งถ้าหากเป็นรุ่นถังกลม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับ ผมเป็นปั๊มออโต้ ฝาหน้าที่เราจะต้องตรวจเช็ค ฝาหน้ากับใบพัด แล้วก็ตัว Air Charger นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Pressure Switch ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลมนะ ถ้าหากเป็นปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเขาก็จะมีแค่ฝาหน้ากับใบพัดเหมือนกับตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมก็เป็นปั๊มออโต้แต่สี่เหลี่ยมตัวนี้ไม่เป็นปั๊มออโต้เป็นปั๊มอาศัยลูกลอยบนดาดฟ้า ส่วนสี่เหลี่ยม ทั่วๆไปก็คือเป็นปั๊มออโต้นะครับเขาจะต้องมาตรวจเช็ค เหมือนกันแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นถังกลม ก็จะมีอยู่ 3 จุดที่เราจะต้องดูนะครับ มันจะขยับขึ้นไปนะครับ อันนี้ ปั๊มไม่มีกำลังกำลังแผ่วกำลังอัดเบามากนะครับ ส่วน มิตซูอีกด้านหนึ่งไหนที่บอกว่าตัว Air Charger ไม่ดีนี่แหละตัว Air Charger ไม่ดีนะครับเห็นไหม จะเป็นคราบนี้กำลังเขาจะตกกำลังก็จะไม่ดี อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ส่วน Pressure Switch อย่างที่ผมบอก ให้ตรวจเช็ค ให้กดดู ลิ้นเขาเรียกว่าลิ้น Pressure Switch นะครับมันจะยกขาได้รับหน้า contact อยู่ด้านใน มันจะยก นะครับ มันจะยก มันจะคอยเป็นสะพานคอยจากกันอยู่นี้ ถ้าหากเรากด แล้วมันมีการค้างนะครับ กดแล้วมันมีการค้างอย่างเงี้ยมันไม่เด้ง มันไม่เด้งติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอย่างเงี้ยแสดงว่าตัวนั้นเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มเสียแล้วนะครับ ผมให้จัดการเปลี่ยนใหม่ได้เลย ยิ่งถ้าหากปั๊มเรากำลังทำงานอยู่แล้วเราลองมากดแบบนี้กด แล้วถ้าเกิดมันค้างไว้ลักษณะแบบนี้ ให้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนทันทีเลยนะครับ อันนี้คือตัว pressure ที่เริ่มเสียแล้วนะครับ ก็พาให้ปั๊มไม่แรงเหมือนกันครับ ดังนั้นวันนี้อาจารย์เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ไปศึกษาแล้วก็ไป เรียนรู้เพิ่มเติมดูว่าปั๊มของตัวเองเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ ส่วนอาจารย์เอาข้อมูลดีๆบอกกล่าวแค่นี้ก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านและผู้ติดตามทุกท่าน สวัสดีครับผม